ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สัวที่ได้เป็นพุทธเจ้าก็บำเพ็ญมา สองแสนมหากัปตั้งแต่เป็นพุทธเจ้า มันนี่เฮาเป็นเป็นยุค คอนๆ ปลายปลายพุทธศาสนา ก็ที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าแน่อยู่ เออ ถึงบ่เป็นพุทธเจ้าเฮาก็จมอยู่ในใจหั่นล่ะ พุทโธเมนาโถ
มันเหลืออยู่สามคนมันปล่อยให้หมู่เรา
ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถหายใจออกใจเข้านำอยู่นี่ล่ะพะนะ <coughs> บัดนี้ เฮาก็สิได้พบพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าสังฆเจ้า
มันก็ขึ้น
อายตนะพระนิพพาน รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะตาหูจมูกลิ้น ของพระอริยะทั้งหลายอยู่ในอายตนะพระนิพพาน คือคือว่าโลกพระนิพพาน
นั่งลงแหน่ซุมอยู่ทางหน้าก็ได้
ตายไปหมดแต่ว่าเป็นรูปทิพย์ อีกอันหนึ่ง บ่เกิดบ่เจ็บบ่แก่บ่ตาย อยู่ตลอดกาลนานอยู่สั่น แปลว่าผู้สิ้นกิเลสแล้ว คือโลกพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง แม้นบ่เกิดบ่เจ็บบ่ตายก็จะอยู่อย่างสั่นล่ะ ตลอดกาลนาน
มันนั่งลงให้มันก็บ่
บัดนี้ยังมีพุทธเจ้าอีกข้างหน้า คือพระศรีอริยเมตไตร ถ้าอยากปรารถนาเห็นเพิ่นให้สิ้นศาสนาพระโคดมก่อนปะนะ ต่อไปศาสนาพระศรีอริยะ จังสิมาโปรด เมื่อพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็สิมีพุทธเจ้าอีก เก้าพระองค์ คือ รามพุทโธ เนี่ยอันนี้ก็หอนวับวับคือกันเลย <laughs> พุทธเจ้าข้างหน้าก็มีหลาย รามพุทโธ ธรรมราชาธรรมสามี มิแต่เสือพุทธเจ้านี่ นารถพุทโธ นารสีโห